นี่เราเดินทางเข้ามาบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ นี่นะครับ พ่อผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอพ่อผู้ใหญ่แล้วนะครับ
สวัสดีครับมาด้านที่เข้าไปถอยก่อนเลย
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ
แล้วก็
พ่อผู้ใหญ่หัวใจเกษตรจริงๆนะครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ ดูแล้วครับคุณแม่ผู้ใหญ่ไม่อยากจ่ายเลยนะครับดูแล้วครับหวงเงินนะครับแต่คุณพ่อผู้ใหญ่อยากได้นะครับ <laughs> เปิดเปิดเราตะแคงเลยเอาปิดเอาว่างไว้ปิดปิดปิดเอาว่างไว้ว่างคือไว้ เออนั่นแหละ วันนี้เรามาส่งเป็ดที่ สุ่มเศร้าไหมเนาะพ่อ
แม่แม่
บ้านสุ่มเศร้า หมู่สิบเอายกกูพี่ยกกูพี่เอาลงไปยังขาสี่ฮักแม่ ที่อ่าบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับอันนี้เป็นสวนของท่านนะครับร่มรื่นเงาร่มเงาแบบ โอเคมากเลยนะครับ อ่าอีกช่วงประมาณสามอาทิตย์ก็จะมีไข่ขายนะครับท่านใดที่สนใจอยากได้ไข่ก็ ติดต่อที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเลย นะครับ คุณบอกคุณใจผมขอเบอร์นะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ด
สี่แปดห้าห้า
สี่แปดห้าห้านะครับ ติดต่อที่บ้านพ่อผู้ใหญ่ได้เลยนะครับหมู่สิบล้านล้านล้านวัสดุก่อสร้างแล้วพอเนาะ
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ผมนะครับท่านใดที่อยู่แถวแถวแยกสุ่มเศร้านะครับ ก็เข้ามาติดต่อที่บ้านพ่อผู้ใหญ่ได้เลยไข่สดๆนะครับไข่สดๆรับรองว่า รับรองว่าท่านจะได้ไข่สดๆนะครับ ยังไงก็เข้ามาติดต่อพ่อผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับเรามาลุ้นว่าเราจะได้แถมพ่อผู้ใหญ่อีกหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีปีกหักขาหักไม่ได้แถมนะครับคุณแม่ผู้ใหญ่ <laughs> อ่านั่นละเอาเปิดเลย นี่นะครับ
เร็วเร็ว
เป็น
ว่าเร็ว
ผู้ใหญ่หัวใจเกษตรนะครับ นักพัฒนาแถมสนใจเรื่องการเกษตร
โอเค
อ่า ท่านใดที่อยากได้วัสดุก่อสร้าง ก็ติดต่อพ่อผู้ใหญ่ได้เหมือนกันนะครับเป็นโรงงานอิฐบล็อกด้วยนะท่านเนาะ มีทั้งอิฐบล็อกทั้งเสาปูนทั้งปูน
โมแมม
ว้ายอันนี้อะไรยากที่สุดครับ
ลงไปแล้วว่าเนี่ย
คุณพ่อผู้ใหญ่เขาไปเขาไปเขาไปยิงที่นี่ไง อันนี้เป็นแนวยากที่สุด นี่นะครับท่านใดที่เลี้ยงหมาก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ จะทำให้ไม่ไข่เลยนะครับ ถ้าไข่ดกๆอยู่แล้วถ้าหมากวนก็จะไม่ไข่เลยยังไงก็ระวังด้วยนะครับ
โอเค
นี่นะครับ ถือว่าถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็คเป็ดก่อนครับ ว่ามีตัวปีกหักขาหักหรือเปล่า กันกันโดนด่า <coughs> นี่นะครับ ท่านใดที่อยู่ละแวกสุ่มเศร้านะครับ เข้ามา ช่วยอุดหนุนคุณพ่อผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ ไข่เป็ดจะมีจะมีตลอดนะครับ ต่อไปนี้ก็จะมีจะมีไข่แทบทุกวันแล้วนะครับ นี่นะครับ เพราะที่เรามาคือเป็ดสาวนะครับ อันนี้เป็นต้นปาล์มนะครับ โอ้ร่มรื่นมากเลยนะครับ ร่มรื่นมากจริงๆนะครับ พื้นที่ของคุณพ่อผู้ใหญ่ แล้วผมแอบเห็นควายงามนะครับ ใครอยากได้ควายงามมาหักคอท่านผู้พ่อผู้ใหญ่เอาได้เลย ผมต่อไปผมจะเอาเป็ดมาแลกกับควายท่านนะครับ ไม่รู้ผมได้หรือเปล่า ไม่งั้นผมจะไม่ขายเป็ดให้นะครับ จะรอแลกกับควาย คุณแม่ปันผมจากตัวอะไรบอกควายไหม
โอ้ยคำแพงเลยตัวนี้ว่ามันท้องคำ หุ่นจุงหุ่นว่าแตะติขวาแล้วจุงจุงยังใจอยู่หุ่น
นี่นี่ตัวงามเนาะแม่เนาะ สวยจริงๆนะครับ ใคร อ่าน่าเป็นสายเพชรอุดรสายอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าใครที่อยู่แถวอุดรเนี่ยครับนี่นะมีแต่สวยๆนะครับลองมาแอบดูนะครับ คือผมอยู่ระยะห่างจากอ่าควายท่านพอสมควร
เพื่อน้ำไม่มันกินได้นี่
กระบะยางด้วยแม่ กระบะยางนะ
กระบะยาง
กระบะปูนนะ
กระบะปูนี่นี่
ใบเดียวพอเลยครับ กระบะปูนใบเดียวพอเลยบ่ต้องใส่บ่ต้องใส่แบบนี้ใส่กระบะปูนใบเดียวพอเลยครับ
กระบะปูนี่มัน
นี่นะครับก็ถือเป็นอะไรที่ทำภารกิจจบนะครับ เสร็จภารกิจ เราส่งเป็ดให้ คุณพ่อผู้ใหญ่หมู่สิบนะครับ บ้านสุมเส้านะครับ ท่านใดที่ สนใจอยากจะได้ไข่ก็ติดต่อให้พ่อผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาศึกษานะครับ เข้ามาศึกษาแนวทางการเกษตรกับคุณพ่อผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ เพราะที่นี่ เหมือนกับเป็นแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งเลย มีแทบทุกอย่าง ปลูกอ้อยพ่อมีพ่อ มีทุกแนวเลยเดี๋ยวโอ้โหผมมองเหลือไปเห็นรถอ้อยอีกนะครับ มีทุกอย่างจริงๆ โอ้โหนักพัฒนาหัวใจเกษตรจริงๆ เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากได้วัสดุก่อสร้างหรืออยากได้ไข่ก็ติดต่อได้เนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
เอาขอเบอร์อีกรอบครับท่าน
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปด เก้า
หกหนึ่งเจ็ด
หก หนึ่ง เจ็ด
สี่แปดห้าห้า
สี่ แปด ห้า ห้า นะครับ เอาเป็นว่ายังไง
ผู้ใหญ่กี้สุมเส้า
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กี
กี้กี้
สมเศร้า
สุมเส้า
สุมเศร้านะครับอ่าผู้ใหญ่กีสุมเศร้านะหมู่สิบนะครับ
งาน
รับรองว่า มี มีมีอะไรหลายอย่างให้ดูในที่นี้นะครับ มีมันเหมือนกับเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เลยนะครับ มีหลาย ๆ อย่างให้ดู ผู้สาวมาหาเลยบ่ล่ะ
บอบอ
<laughs> ดูแล้วดูดูแล้วมีการเตะด้วยแล้วคุณแม่ผู้ใหญ่
หมูก็มี
อ๋อหมูป่าครับ
นั่นหมูขาวนั่นแหละ
หมูขาวอ๋อเป็นว่าใครอยากได้ลูกหมูหรืออยากได้หมูก็ติดต่อ
ไม่ใช่อยากได้หมูไปเชือด
ไปเชือดไปอะไรก็ติดต่อพ่อผู้ใหญ่ได้เลยเนาะ
แมนแมน
เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมทำไว้สั้นๆนะครับเพราะผมก็จะไปต่อ เดี๋ยวยังไงผมคิดว่าผมจะได้รับใช้พ่อผู้ใหญ่อีกแน่นอนดูแล้วนะครับตอนนี้อยากได้ควายของท่านมากเลยปันนักตัวได้ยังพอ
โอ้บ่ได้หรอกบ่ได้หรอก
<laughs> ตอนนี้เหมือนกับเหมือนกับ
เบิ่ง เบิ่งใน YouTube จังซี่เลย เว้าดี
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบพระคุณพ่อผู้ใหญ่มาก เอาคลิปเดียวไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่สนใจไข่สดแล้วก็อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรก็ติดต่อพ่อผู้ใหญ่แล้วกันเนาะยังไงก็ฝาก
สุมบัน
พ่อเอ่อ เอฟ ซี ผมในละแวกอุดรในละแวกสุ่มเศร้านี่นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมา
อำเภออำเภอเพี้ยนอำเภอเพี้ยน
อำเภอเพ็ญนะครับ เพ็ญกับหนองหานไก่มันก็ใกล้กันเนาะพอเนาะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นอ่าอำเภอเพ็ญหนองหานนะครับแวะซื้อไข่สดๆได้เลยอยู่เส้นหลักเลยนะครับ ยังไงก็แวะผ่านเข้ามาแล้วกันเนาะไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับครับ เราเป็ดอ่า ทำแบบง่ายๆนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่ทำเองนะครับลงมือทำเองโดยใช้กระเบื้องนะครับกระเบื้องกั้นนี่นะครับ แล้วก็ ด้านในก็จะเป็น ไม้ไผ่นะครับเป็นเสาไม้แล้วก็เป็นไม้ไผ่แล้วก็ มัดด้วยลวดนะครับคือท่านท่านท่านเจาะรูแล้วก็เอาลวดลวดผูกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ คนถ้าไม่ชอบเกษตรจริงนี่คือทำไม่ได้นะครับอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงชอบจริงเลยนะครับ นี่ครับ
ยางก็มีได้ยางยางสองพันกว่าต้นหมดยาง
ยางพาราอีก สองพัน กว่าต้นนะครับโอ้โห
พันกว่าพันกว่า
ทั้งยางพาราทั้งปาล์ม แต่ที่สำคัญผมขอควายไม่ได้เนี่ย ตอนนี้คืออยากได้นะครับเป็นสายสายดีด้วยนะครับควายของท่านนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ละแวกนี้ก็มาขโมยเอาแล้วกันนะครับ <laughs> เงินทองไม่อยากได้นี่แม่
นี่แม่ลูกปาม
<laughs> นี่นะครับคอก
ปามปามเพราะว่าไงคุณต้องมีการ
กำลังสวยเลยนะครับปาล์มของท่านนะครับ คอกทำง่ายๆนะครับนี่นะครับแนะนำพี่น้อง เอฟ ซี และหลายๆท่านอย่าไปทำคอกลงทุนสูงนะครับทำประมาณนี้นะครับนี่นะแค่กันหมากันอะไรได้คร่าวๆก็พอแล้วนะครับถ้าท่านลงทุนสูงแล้วจับเดี๋ยวจะไม่มีเงินซื้ออาหารให้เป็ดกินนะครับทำประมาณนี้พอแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ